หลอยไม่ได้ดี skill ไม่ถึง
กลัวทำไม
ไม่ได้กลัวว่ามาเถอะ
แกวดันไปเชื่อมเลย ดีนะ
ยาวสอง
เชื่อมซากตัว ใครของแป๊บ
เอาขึ้น เอาขึ้นเอาขึ้นตัวเอาขึ้นตัว
ยาวแตก ปอใจะเย็นปอ
อือหือหลับ
โอ้โห ปอถอย
สองสองสองโดนไปอยู่หน้าเอลหน้าเอลโดนไปอยู่ไหม
ปอดู L ไว้ดิเดี๋ยวพี่ดูไอ้นี้
เดี๋ยวกล่องแม่งเดี๋ยวยาวลอยตูด
L ตัว
L ตัว
เอา
L สอง L สองตัวเหลือ
ตรงนี้โดนโดนไปอยู่ตรงนี้โดนไปอยู่
เออโดดโดดลงกลางมาแล้วเอายังอยู่
ไปมาอยู่นะ
โอ้ยยังยังยัง
เจ็บ โคตรเจ็บอ่ะ
จะตายนะ
เรื่องโดนไปโดนบ้างนะ
บอยช่วยดิ
โหสวยสวย
เออ
โอ้ยพี่เจ็บคอหมดแล้วว่ะ กูไอตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ไออะไร <laughs> โอ้ระเบิด
แม่งมีเวลาเล่นฟรีไฟเลย หน้ากลางตัว เดี๋ยวตัวกลางจะออกนะ
ยาวแตกตัว
อ่ามาแล้ว ปาระเบิดมาจากเชื่อมป่ะเนี่ย
ยาวตัวหนึ่ง
อ่ามันปาจากหน้ากลางโอเค
หลัง A มี A เข้า
ยาวแตก
โอ้โหกลางกลางกลาง ไม่รู้อ่ะ
ไม่มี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 ไม่เห็น
เดี๋ยวแพ็กแตกขึ้นมา
เอตัว
หมดไว้ก็ได้เปล่าอยู่ฮะ
สวยบูม
เฮียมุมกูดี
<laughs> กูเหม็นขี้ฟันจริงๆเลยเชี่ย
โอ้ ใครนะดูมุมผมพอดี
ดูไหนวะเพื่อกูจะได้ไปดูบ้าง
รู้ เงยงานดูป่ะ
ดูไหนวะ
อืม
ดูเนี่ยถามงาน
มุมเล็กๆอะเหรอ
เล็กๆอ่ะ
บอกไม่ถูก
มุมเล็กๆอะ
อ่าโคตรดีอ่ะ
อ๋อไอ้มุมมุมทางเข้าปะ
อ่ามันไม่เห็นเราอ่ะ
ตรงกล้องอะนะเออเออแต่แต่มันเดินมาเราเห็นแค่หัวมันนะนะ
อ่า
เออเออมุม
เราเห็นหัวมัน
แต่พี่ไม่ชอบอยู่อย่างคือเวลามันเข้าแล้วอะหรือไม่ถ้ามันรู้ตำแหน่งแล้วมันจะปาระเบิดเช็คอย่างเงี้ย
ผมไม่รู้ ที่
ตรงนี้แหละเนี่ยเป็นบรรยากาศว่า
เอ้ยยาวยาวยาว บี บีสาม บีสาม ฟัง L ขึ้นให้ซอง L ดิ
ยาวตาย
ยาวบนรถอะเมื่อกี้เห็นรถน้ำแข็งตวง
รีเทิร์นนะ
กลาง
เอ้ยยังอยู่ยังอยู่
โอ้โห L L ไปตัวหนึ่งออก L ไปตัวหนึ่งขึ้นแล้วขึ้นแล้วฟาสฟาสอ่
ยาวตัว
ยาวตายยาวตาย
า
ระเบิดโอ้โห
ตัวนี้อยู่กลางกลางไม่ก็เชื่อมเลยเชื่อมอ่ะ
มุมระวัง
ตัวยิงตัวเชื่อม
เอาเฮ้ยจกกระจกขึ้นกระจกขึ้น
อ้าวเฮ้ยคืออะไรวะ
มาระเบิดไปช่วยแล้ว
สวยสวยดีแล้วดีแล้วสวยแล้ว
ไม่บอกว่า
ตัวสามเนี่ย
จะเหลาอะไรประมาณนี้
แม่ง แม่งเอาเอากูไปได้ต้องใช้ลุมเหมยชี้อ่ะ กวนตีนไอ้สัส
เอามุมไหนไหนไม่ดีๆก็ นี่แม่ง
เอ้ยเร็วไว้โอ้
เอเอเข้า เอเข้าสอง เข้าลึกไปแล้วกอง
ยาตัว
ยาวแตก
เอเข้าเอเข้าสอง เลือด
ผมไม่เห็นแล้ว
มาวาง เก็บแล้วเร็วมาช่วยหน่อย ตาย
ไอตัวยาวไม่
เดี๋ยวเดียวได้กู
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจอพี่เทพไม่เข็ดไม่จำ
เฮ้ย ไอไอที่เนี่ย
ตัวนี้ก็ไม่เต็มก็
เอออยู่เหมือนอยู่ยาวอะหน้ากากธรรมดา
มาเล่นยังไงวะ
ปืนเล่นอาร์กอะ
ตัว
บีบี
บี
ที่วาง
บี
ก็
ที่วางบี
เสาล้มที่วางเสาล้มที่วางเสาล้มที่วาง เสาล้ม
ล้ม โดดดิป๋าเดี๋ยวได้ดิ โหลมทุกเม็ด
โอ้ยไอ้เหี้ยยิงไม่โดน ไอ้ที่ไอ้ไปกระโดดยิงไม่โดนเลยสัตว์
มันต้องบังคับเปิดได้เลย
เล่นไม่เป็นวะ
กลางวางละหายละ
ยาว
ไปกลาง
เบิด
แตก
ซ้าย
ระเบิดนายเอา
ระเบิด
อุ้ยกลางซ้าย
โอ้โหยาวเฟิร์สตัดโดนหัวกู
เอาจนได้
ยาวยังอยู่ยาวยังอยู่ อ๋อไม่ต้องแวบเอามันอีกไอ้ห่า หมอบเนียนไปเลยเดี๋ยวพี่ดูให้ เออ
เห็นปะ
อยู่อยู่ตรงรถมันยังไอ้นี่อยู่
กี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวเห็นตัวเดียว
ตีโอ้โห
อยู่บนรถใจเย็นใจเย็น สวยไอ้เหี้ยนี่อยู่ยาวอ้อมปิดเลย ระเบิดอยู่เอ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่อยู่บนรถน้ำแข็ง
บนรถ
ลงไปแล้วลงไปแล้วไม่รู้ไปไหนแล้วนะ
รถถัง
สวยถ่ายรูปไปดิถ่ายรูปไปดิ